สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้เกี่ยวข้องกับออกจากผีได้ดีทุกคนครับก็จบฤดูกาลกันไปเรียบร้อยแล้วนะเลยมีควันหลงนะ ส่วนตัวผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับก็แมนยูเป็นคู่อาฆาตมานานอยู่แล้วนะครับเป็นทีมคู่รักคู่แค้น เห็นข่าวเกี่ยวกับแมนยูอ่ะเลยต้องสนใจเป็นพิเศษนะครับมันมีเรื่องของการได้แชมป์นะไล่ตั้งแต่สกอต McTominay เนาะเขาได้แชมป์เซเรียอานะครับที่อิตาลีกับนาโปลีเพิ่งย้ายไปปีเดียวอ่ะได้แชมป์เลย แสดงว่าตอนที่อยู่แมนยูเนี่ยจะด้วยเวรกรรมหรือการจัดการหรือว่าอะไรก็ตามแต่ กลับกลายเป็นเรื่องกลับตาลปัตรถูกไหมไปอยู่อีกทีมนึงได้แชมป์อ่ะคิดดูดิแล้วแมนยูอ่ะไม่ได้แชมป์อะไรสักอย่างเลยนะครับอันดับก็เกือบจะตกชั้นนะครับอยู่ท้ายตารางใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับทำไมสกอต McTominay เนี่ยแล้วก็อีกหลายๆคนที่เคยอยู่แมนยูนะจะมีใครนะ โรเมลูลูกากูอย่างเงี้ยก็เคยอยู่แมนยูใช่ปะแล้วก็ไปอยู่นาโปลีนะครับช่วยกับไอ้แม็กโทเนี่ยได้แชมป์นะหรือแอนโทนีนะครับก็เดี๋ยวมีลุ้นว่าวันพุธเนี้ยเขาจะได้แชมป์กับเบติสหรือเปล่า อะไรอะแรชฟอร์ดใช่ปะไปอยู่วิลล่าอย่างเงี้ยแล้วก็อีกหลายๆคนครับเดเกอาอย่างเงี้ยพวกเด็กผีเก่า เปลี่ยนน้ำแล้วทำไมถึงได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นแก่นของคอนเทนต์วันนี้แหละคือจริงๆแล้วอ่ะทำไมคุณถึงควรเลือกที่จะเปลี่ยนงานนะครับเพราะว่าอยู่ที่เดิมนะตอนนี้ คุณผลงานห่วยนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเซลล์หรือเป็นแผนกไหนก็ตามวันนี้ ผลงานมันไม่ชัดเจนนะครับมันมีอะไรมากกว่าตัวคุณนะอันนี้พูดตรงๆนะครับ คุณเคยได้ยินคำว่าปลาได้น้ำใหม่ปะ ปลาเวลามันอยู่บ่อน้ำเก่าอ่ะมันไม่ร่าเริงมันไม่สดชื่นอย่างเงี้ยพอมันเปลี่ยนไปอยู่บ่อใหม่ไปอยู่ที่ใหม่โอ้โหมันกระดี่ได้น้ำคำนี้แหละปลากระดี่ได้น้ำเนี่ยคำว่ากระดี่ได้น้ำมาจากคำว่าปลาปลากระดี่อ่ะเวลามันได้น้ำนึกภาพนะมันก็ อย่างเงี้ย เปลี่ยนน้ำแล้วมันดิ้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 นอย่างเงี้ยครับเหมือนกันครับแสดงว่าเรื่องการเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นควรเป็นจุดที่ควรพิจารณาเหมือนกัน อันเนี้ยเหมือนสกอต McTominay กับลูกากูและอีกหลายคนนะครับ คือการเปลี่ยนงานหลายคนมองว่ามันเสี่ยง มันน่ากลัวนะครับแล้วเราไม่เชื่อมั่นถูกไหมผมเองเนี่ยพูดตรงๆว่าผมเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับ อยู่ที่เดิมเนี่ยผมเป็นนักขายอันดับโหลๆนะครับโดนด่าโดนว่าเยอะมากเพราะว่าก่อความผิดพลาด แล้วในสายตานายผมไม่ได้เป็นลูกรักด้วยครับ มันก็แทบจะสองสามเด้งแล้วอะดูแล้วขุนไม่ขึ้นเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะเขาเคยบอกผมว่า ถ้าผมเนี่ยเป็นอย่างเนี้ยผมจะไม่มีที่ยืนในวงการขนาดนั้นเลยหรือถ้าผมอยู่ที่เดิมเนี่ยมันมีผลงานเข้าตาเยอะที่ผิดพลาดนะครับมันก็เหมือน McTominay อะ หรือไอ้ลูกากูอ่ะมันว่าวบ้างเตะไม่เข้าบ้างนู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นตัวตลกอ่ะ เนี่ยวันนี้ก็แอนโทนีเนี่ยแอนโทนีตอนมันอยู่แมนยูอ่ะเป็นตัวตลกให้ฮามีคอนเทนต์ตลอดแต่พอมันไปอยู่เบติสอ่ะมึงเป็น GOAT พระเจ้าอ่ะ Greatest of all time คิดดูนะครับ คือต้องบอกว่าความเสี่ยงที่ชัดที่สุดเลยนะเอาเรื่องแรกเลยนะครับเข้าเรื่องเลย เสี่ยงแน่ครับถ้าอยู่ที่เก่า ไออยู่ที่เก่าอ่ะชัดเจนเลยว่ามึงก็เสี่ยงอยู่แล้วอะครับสถานการณ์มันไม่ดีอยู่แล้วสุขภาพจิตสุขภาพกายใจอ่ะมันไม่พร้อมแล้วทั้งโดนด่าโดนว่าหรือผลงานไม่ดีอ่ะโดนวิจารณ์ไม่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยก็เหมือนนักบอลที่มันยิงประตูไม่ได้อ่ะนะครับจะด้วยอะไรก็ตามแต่จะด้วยแต้มบุญไม่มีหรือว่าเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกเพียงแต่ว่าอยู่ที่เดิมโอกาสเติบโตก็จำกัดนะครับ จิตใจย่ำแย่ toxic นะครับ การประเมินผลงานโบนงโบนัสก็ได้น้อยนะครับเผลอๆไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกรัก คุณค่าในตัวคุณลดลงเห็นๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันยากไงคือยิ่งเซลล์อ่ะยิ่งถ้าคุณซวยว่า account ดีๆอ่ะนายก็ไม่ให้ดู คุณได้ดูแต่เขตที่มันห่วยๆอย่างเงี้ยจะมาลุ้นปาฏิหาริย์ให้มันฟุกๆว่าจู่ๆลูกค้าแบบโตเข้าตลาดหลักทรัพย์ขายได้ไป เจ็ดแปด พันล้านเป็นสุกี้ตีน้อยอ่ะ มันยากใช่ไหมมันเกินการควบคุมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เดิมอย่างแรกเนี่ยเห็นเห็นเลยว่าแม่งเสี่ยงกว่าไปเสี่ยงกับที่ใหม่ถูกไหม ก็โดนอยู่แล้วอะนะครับทีนี้อย่างที่ต่อมาอย่างที่สองเนี่ย น้ำใหม่ไอ้คำเนี้ย การเปลี่ยนบริษัทอ่ะคุณยังมีสิทธิ์เลือกนะจำไว้นะครับคุณยังเลือกได้ว่าคุณจะสมัครที่ไหนถูกปะคือถ้าคุณไม่ได้ห่วยกระเลวกระลาดเนี่ยคุณยังมีทางเลือกจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือจากวุฒิที่คุณมี คุณก็ลองเลือกหรือว่าดูบริษัทนะครับมันมีเว็บไซต์เยอะมากเดี๋ยวนี้ที่รีวิวว่าบริษัทดีหรือไม่ดียังไงนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงในวงการน่ะก็เช็คหน่อยเฮ้ยมันมีที่ไหนวะดีหรือเปล่าวะมึงแนะนำกูได้ไหมอย่างเงี้ย มันมีคำตอบดีๆอยู่แล้วครับขนาดวันนี้จัดอันดับบริษัทน่าทำงานน่ะเขาก็มีตั้งเป็นร้อยบริษัท ไปถาม เอ ไอ มันยังรู้เลยนะครับการไปบริษัทใหม่เนี่ยมีสิทธิ์เลือกคุณก็เลือกจริตที่มันตรงอ่ะคุณอยากเป็นเซลล์สาย hunter คุณชอบนักล่าคุณไม่ชอบอยู่ที่เดิมๆคุณก็ไปอยู่บริษัทที่มันเน้นหาลูกค้าใหม่อาจจะเป็นสตาร์ทอัพหรือบริษัทที่เพิ่งทำตลาดในไทยไม่นานอย่างเงี้ยหรือคุณชอบงาน key account คุณอยากที่จะดูลูกค้าประจำคุณจะเป็น farmer คุณไม่ชอบไปล่าเนี่ย คุณก็ไปหาลูกบริษัทใหญ่ใช่ปะที่มันประสบการณ์หรือว่าเรื่องการดูแลลูกค้าใกล้เคียงกันนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยมันเลือกได้ product ที่จะขายก็เลือกได้นะครับสินค้าอะไรที่มันดูแล้วเราชอบอย่างเงี้ยหรือเรามี passion จริงๆอ่ะเช่นคุณผมเข้าใจนะบางทีคุณก็โทษบริษัทนี่แหละว่าที่คุณขายไม่ได้เพราะของมันห่วยก็คุณเป็นเซลล์อ่ะเนาะบางทีของมันก็ไปไม่ได้จริงๆมันขายยากเนี่ยผลงานมันก็ไม่เกิดใช่ไหมครับ account ก็ไม่ดีของก็ไม่ได้ผลงานไม่เห็นเนี่ย ก็เลือกซะว่าจะขายอะไรก็อ่านให้มันขาดนะครับคือเลือกบริษัทมันไม่ใช่ว่ามึงเลือกซีซัวถูกไหมมึงก็ต้องเลือกที่มันแบบ ตรงเป้าหน่อยถูกสเปคถูกไหมครับเนี่ยสิทธิ์เลือกของลูกจ้างคือเรื่องนี้เป็นเจ้าของผมเลือกได้เหรอผมทำธุรกิจนี้แล้วอ่ะจู่ๆจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ไม่มั่นคงแต่คุณเป็นเซลล์อ่ะคุณเลือกได้นะครับคุณอาจจะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าคุณไม่ได้แย่ไม่ได้โดน lay off หรือไม่มีจะแดกต้องแบบรับหมดเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้ขึ้นเงินเดือนอยู่แล้วนะครับคุยกับผู้จัดการหน้าใหม่เนี่ยคุณจะเป็นอะไรมาก่อนอดีตคุณจะเหี้ยจะหาอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้คุณก็เริ่มใหม่ใช่ไหมครับพอเวลาคุณได้งานใหม่เนี่ยเขาก็ให้โอกาสอยู่แล้วเพราะคุณยังหน้าใหม่คุณยังพลาดได้คุณยังไม่ได้แบบสนิทอะไรมากเนี่ยก็โอเคถูกไหมแล้วก็ เริ่มเริ่มที่จะลงมือทำนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่าเหมือนเตะบอลแหละคุณได้ผู้จัดการใหม่คุณได้โค้ชใหม่ คือคือถามว่า McTominay อ่ะ โค้ชนาโปลีอ่ะชื่อคอนเต้นะเป็นระดับโลกนะครับ เขาจะไม่รู้หรอว่าแม็กโทตอนมันอยู่แมนยูอ่ะผลงานมันไม่ได้เรื่องเลยถูกไหมแม่งห่วยโดนด่าเล่นอะไรสเปะสปะตำแหน่งอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอผู้จัดการเขาเห็นบางอย่างใช่ป่ะเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นสายแบบทะลุดุดันดีแล้วเป็นสายขยันใช่ป่ะข้อดี McTominay คือมันฟิตอ่ะแล้วมันเล่นเขาเรียก box to box ก็คือจากเขตโทษตัวตัวเองไปถึงหน้าเขตโทษคู่แข่งอ่ะแล้วก็หาโอกาสยิงประตูได้ดีตอนอยู่แมนยูก็ยิงได้เห็นป่ะแล้วพอเขาได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดโค้ชเขาสนเหรอนี่ระดับโลกนะครับคุณว่าซื้อ McTominay ค่าตัวแม่งแพงกว่าบริษัทมหาชนน่ะค่าตัวแม่งเป็นพันล้าน ทำไมยังกล้าเสี่ยงนะ แสดงว่านายคนใหม่คุณเนี่ยเขาพร้อมจะเชื่อมั่นนะครับแล้วคุณบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยคุณถนัดตำแหน่งนี้ก็เหมือนคุณชอบดูลูกค้าแบบนี้คุณถนัดสไตล์การเล่นแบบนี้คุณชอบ hunter หรือคุณ farmer หรือคุณชอบที่จะเล่นเกมรุกอย่างเงี้ย สไตล์การเล่นเนี่ยพอนายใหม่คุณอ่ะเขารับทราบตั้งแต่สัมภาษณ์และปรับจูนอะไรเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะทำได้ดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมด้วยประสบการณ์ผมเองผมก็เคยครับเซลล์ร้อยล้านไม่น่าเชื่อนะผมก็เคยโดนตราหน้าว่าเป็นไอตัวห่วยนะครับแต่ผมไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยกูออกรถเบนซ์เลย นะเงียบกริบมันไม่ใช่ว่าผมกระจอกนะครับ หรือว่าผมแม่งห่วยแต่ผมอยู่ผิดที่ไอ้คำนี้แหละคนเราถ้ามันอยู่ที่ที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับคนเราควรจะอยู่ในที่ที่มันเป็น culture หรือว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์อะไรที่มันถูกจริตถูกไหมให้ผมไปขายสินค้าอย่างถ้าผมที่ไม่ตรงจริตนะเช่น อ่าแบบทำบริจาคเงินอย่างเงี้ยในห้างหรืออะไรเงี้ยหรืองานขายที่แบบอาจจะเป็นยืนขายหน้าร้านอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่เก่งก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้เชียร์เก่งขนาดนั้นจริงๆจริงๆผมก็เชียร์เก่งนะ แต่ผมไปทำแนวแนว B2B Consult Lobbyist Super Connection อะไรเงี้ยผมถนัดกว่าถูกไหมมันถูกจริต ผมอยากทำงานแบบไหนอ่ะถ้านายผมเนี่ยแม่งจุกจิกเช็คกูทุกดอกทุกเม็ดสไตล์ญี่ปุ่นน่ะภาพอย่างเงี้ยกลับทีหลังอะไรตอกบัตรไม่ใช่สไตล์อเมริกันแบบเอ้ยเน้นผลลัพธ์ว่าเนี่ยพอไปอยู่ระเบียบจัดผมก็อยู่ไม่ได้เพราะผมเองไม่ใช่คนมีระเบียบผมไม่ได้ละเอียดด้วย ผมชอบความอเมริกันเพราะว่ากูจะเป็นใครก็ได้กูจับหนูได้แล้วกูผลลัพธ์ดีอ่ะ เป็นผู้ชนะอย่างเงี้ยอันเนี้ยจริตเราผมก็ต้องไปหาบริษัทอเมริกันถูกปะแต่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยโอเคอ่ะมันมันดีครับหลายๆคนชอบเพราะว่ามันมีเรื่องจารีตระเบียบนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ผมไม่ชอบไง ผมชอบอะไรที่แบบเป็นสไตล์แบบ แบบเท่าเทียมอ่ะไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะกูก็คือความสามารถล้วนๆเนี่ยมีพื้นที่ให้กับคนที่มีความสามารถอะไรเงี้ยไม่ได้แบบต้องเกรงใจอ่ะถูกไหมแต่ถ้าผมไปอยู่ญี่ปุ่นกูก็ตายครับเกรียนอย่างนี้มึงตาย เพราะฉะนั้นครับถ้ายังมีสิทธิ์เลือกอย่าเพิ่งว่าตัวเองอย่าเพิ่งด่าตัวเอง ถ้าจุดนี้เนี่ย performance มันไม่ได้จริงๆนะครับดูแล้วแบบ มันอยู่ไปมันก็ไม่ได้ดีดีขึ้นน่ะคุณก็เลือกโอกาสใหม่เหมือนสกอต McTominay นะครับถือว่าเป็น case study ที่ระดับโลกยังทำเลยครับค่าตัวเป็นพันๆล้านนะครับนาโปลีไม่ได้เอาไปฟรีเขาซื้อครับซื้อแมนยูเนี่ย แล้วมึงเสือกเล่นเราได้แชมป์อะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะที่เหมือนจะดาดๆนะเพราะถ้าไอ้แม็กโทมาเทียบกับเดคแคนไลท์ผมเทียบกับ ทีมอะไรลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยหรือไปเทียบอะไรเดอบรอยอ่ะมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนั่นมันเดอบรอยครับแต่เขาเล่นแล้วมันถูกระบบก็แชมป์อะครับในขณะที่แมนซีอาร์เซนอลว้าวครับแมนยูว้าวครับจบนะครับดังนั้นฝากไว้นะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่กระดีได้น้ำนะครับโอกาสใหม่น้ำใหม่ๆคุณอาจจะทำแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์เลยก็ได้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้คอนเทนต์ซูเน่เซเลลาเนี่ยก็ควันหลงของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทางโลกนี้ที่ปิดฤดูกาลอย่างสวยงามครับพบกับคอนเทนต์ของผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ